กันไว้ก่อนดีกว่า เรื่องนี้เอาไว้ก่อน ตามหาคุณบรรทัดก่อนดีกว่า
ฉันจะแจ้งความ
รอให้ได้พิกัดของคุณพ่อคุณก่อนแล้วค่อยแจ้งความ
ที่นี่ที่ไหน
ที่ที่แกจะต้องบอกว่าของที่พวกเราต้องการอยู่ไหน
พ่อฉันไปกับใครอ่ะ
ดูท่าทางแบบนี้ เรียกว่าจำใจไปมากกว่า
ใช่ ไหนดูสิใครพาไป นี่ไง
นี่มัน ผู้หญิงที่ไล่ยิงผม
พวกมันพาพ่อฉันไปทำไม
ฉันว่า รีบตามหาพ่อเธอดีกว่านะ ดีกว่ามาหาเหตุผลเรื่องนี้ สิตา เธอเข้าระบบจราจรของตำรวจได้ไหม
ไม่มีปัญหา ขอเวลาหน่อย
ได้
BUGABOOINTER